ลิ้นน้ำจะลงใจแก้ว ลงเงียนหน้าเบิ้งพระองค์
เมฆแก้ว
องค์ชายตกใจในความสาวแก้วไหมคะ
ตกใจตัวธรรมดาแล้ว เธอบ่เคยเข้ามาใกล้เราได้ถึงขนาดนี้
องค์ชายเอ้ยคงเมื่อยลาหน้าตาบ่สดใส
เป็นห่วงน้องสาว
ดื่มน้ำจันลงไป ลงคอให้สดชื่น
มาส่วนกันกินเหล้าได้บาดนี้
คืนบ่กินในตอนนี้ เสียดายของน้องเลี้ยใจ
แก้ว
แก้วลืมตัวไปข้างชาย แก้วลิ้นใจ ดื่มน้ำจันสิใจใหญ่ ทำการใดกันลุลวง สำเร็จได้ ดังพระสงฆ์เอ่ยพระองค์เอ่ย ดื่มเถอะนะไปข้างชาย น้ำจันแก้วเนี่ยสิซอยให้องค์ชายหายกระปรี้กระตัวกูว่าทางไหนนะเพคะ
พี่น้องเอ๋ยหยิบน้ำจันทร์ขึ้นมาดิ่ง ปาดจอกเหล่ามันคือจอกบ้านโป่งพันคักแต่ว่า ชนแก้วดูอยู่ทั้งหน้า ปาดโทมาคำข้างเบิงหมอลำคักแท้ เดี๋ยวเบิ่งอาปากเห็นของหมออยู่แม่ ชนแก้วนี่ลูกพี่
เป็นจังไหนไหมคะ
พี่น้องเอ๋ยหยิบน้ำจันทร์ขึ้นมาดิ่ง จนคิงซาขาสะเม็งน้ำจันเย็นซาบซาสายตาเริ่มส่องประกาย เลือกไหลเวียนแลนง่าย หมายความว่าน้ำจันดี มีอาการทางอารมณ์ได้คมข้อเจ้าของไว้
องค์ชาย คอยอย่างคือจะไปอยู่ตั้มแต่ไหมคะ
หามเอ้ยนิสัยเสียจังสิล่ะ ธรรมดาว่าพ่ออยู่
องค์ชายคะ
บัดใดเราขาวโบกเดียวจังนี้จะเป็นนิสัยค่อยแข็งได้บัดนี้
องค์ชายขาก็ต้องไปค้นมันไปหรอกไหมคะ
เนี่ย
แล้วเกี่ยว
อุ้ย จังสิเรา ไม่ยิ่งมันเป็นแต่สั่งอีหลีเลยเนาะ บัดนั้นปฏิว่าเป็นน้ำผู้ชายบ่แม่นนี่คิดว่าเดี๋ยวเราไม่เขากินแล้วสิขาของเขาวะติ
แม่นแล้วไหมคะ
โอ้ คิดสิมาบายย่ำใดก็ได้ปานว่าของเองบอกบายไปบายมาปฏิญามคือแอนอรดีเนี่ย บ่แม่นผู้ขาวเอาพวดที่พี่น้อง ที่แรกเพิ่นก็สิขึ้นมาบายของเขาเองคือไหนผู้เดียว ได้นอนน้ำข่อยมือเดียวจังไหนเรียนน้ำก้นข่อยฮอดสารคามเลยบัดนี้แม่
ไปตามแผนไม่ว่างไว แก้วดีใจ และตอบว่า เสียตัวเนี่ยแม่ องค์ช ค่ะองค์ชายขา
อ๋อ
โอ้โห เสียงขาวแหม ว่ามันเราใจกันเนี่ย องค์ชายค่ะองค์ชายขา อย่าตกใจในเรื่องนี้ดีกี่แล้วซอยพลัง ให้ขึงขังคึกคักได้เลือดไหลแลนธรรมดา ดื่มลงไปมันก็เสียสู้กับช่วยแบบนี้เราไปข้างชายองค์ชายขายับเข้ามาหาแก้วนะแก้วนวดให้นะเพคะ ยับเข้ามาเพคะมอมฉันรักษาได้องค์ชายขอกอดแก้วนะเจ้าค่ะ
โอ้ยกุย
กุยแก้วไหมคะ
กุยองค์ซ้าย
กุยก็ว่าไม่ยังเราไปคะเดี๋ยวเราชอบสอบคนมาอาบน้ำน่ะ
หัวเทียนองค์ซ้ายมันจะขี่ไข่ขาง
เดี๋ยวแก้วซอยขาดให้เองไหมคะองค์ชายองค์ชายขาแก้วกับพ่อรวยแล้วก็หอมแก้วองค์ชายได้บ่ไหมคะ
ฮะ เอาสวนลิ้นเลย
ได้อีดีบ่ไหมคะองค์ชาย เอาสั่นน่ะแก้วหอมเลยนะ หนึ่ง สอง สามว้ายแก้วนี่มันหนักก็ไดโนเสาร์เนี่ย
โอ้ยอีกูแข่งเยอรมัน มันอย่ามาต่อยให้ต่อยขาดแท้
จอยมันสิเป็นหยัง
ย่ามผัวนอนน้ำจะบ่คือขี่จักรยานบ่มีลมอยู่ เมื่อจนเมื่อโตมี่มึงกินยาขาที่กระตือกจักเทียวะ
กินอยู่มันบ่อ้วน
นี่เสียนพอ2 กิโลบ่เนี่ย
อ้าวสิมาพ่อ2 กิโลทว่าหีกูพ่อได้หุ่นเบิ่งว่า
ว้ายพูดน้อยๆแม่ของป่านล้านมัน
ของกูมันใหญ่อยู่แล้ว
เหม็น
อย่างว่ากูตัวกูจะหึงอีก
กูรู้นะ
รู้หยัง
มึงสิล่อขี่องซ้ายเห็นบ่
แมนไปนั่งอยู่พุ่น องค์ชายขา
ไป เป็นนั่งตึกเงือบอยู่บ่น่ะ หูน้ำของหมดทุกเรื่อง หลังเวทีมาสั่นเว้าพื้นเด็กน้อย
ว่าเพื่อนบ่ว่าเพื่อนมาไหวไปเด้อล่ะ
เว้าพื้นเด็กน้อยใกล้ตัวมันเว้าพื้นหัวหน้าเนี่ยเป็นนั่งตึกอยู่อย่าปากอย่าเว้า
เอาว่าแม่กูสิหนีไปอยู่ระเบียบคือเก่าบ่บาด
โอ้ยกูสามารถสิอ่อนซ้อนแต่นอเสียใจน้ำเด้อเดี๋ยวนี้หมอลำระเบียบเขาบ่เอาหมอลำเท่า
เสียใจเด้อเอะพักดีเขาก็กูเด้อ
องค์ชายขา
ถอยออกไปเด้อแก้วมันบ่ดีดอกเล่าว่า ไผสิรับรักษา อันรักษาบ่ได้ โลกแนวนี้บ่เพิ่งหมอ
กับแก้วนี่เราไปค้ำชาติรักษาได้นะ
หาเว้าไรเถาะนี่
แก้วสิขอรับใช้โอ้ย เนี่ยมากเหมือนเดิมก็มีกำลังว่างซ่าเถอะ
ไม่ได้พ่อกันหลายมือ
มานี่ แก้วสิขอรับ เมื่อนวดไหลตามแขนเข้าบอนขาที่สามเลยจ้ะ
ยังไม่เห็นยังที
อย่างมัน
หัวเขาดิหัวเขาดิ
อ้าวก็บักผัวเขานั่นตัว แก้วสิขอรับใส่เมื่อนวดไหลตามแขนขา
นั่นหัวหน้าชมรมมักหัวเขาเนี่ยนั่งแล้ว
พยาบาลดูแลซอยเหลือพออ้วนอาย
อย่า
ขันพอองค์เป็นชายแท้อย่าขับหนีตีไล่
ท่าไทยดีดิ
มองก็ไม่ได้มองฉันนี่มาโผล่แก้
อย่า
ขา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 
อีเวิร์ก มึงว่าขาแม่มึงมึงเห็นบอลนางเอกมันเอาด่ากูอะ
พี่ลา เห็นดากมึงจะเบา
ไปยัง
เลี้ยเอา
ว่ามันจะบอกเขาดีกว่านั้น
เขาด่าข้าเลี้ยเนาะ
คงเป็นไปเมื่อไรเจ้าเป็นแค่นางสนมลูกแม่นมอยู่ในวังอย่าไปสูงเกินสั่งบ่เอาบ่มักบ่มักคนไกล
แอนอรดีกับจ้อยกันละตัว
แอนอรดีลูกจอยอยู่แต่ว่าเราดากเราใหญ่เด้อ
เอาละ
มื่อนี้อีกหนึ่งรอบ
ขันอ้อยเอาปานนี้บ่มีใจบ่ไหววัน
เดี๋ยว
องค์ชาย
เอาเงินน้ำลูกพี่ก่อนนี่ ฮะจำได้อยู่ เออบ้านหยังเกาะ โอ้เจ้าซื้อว่าหยังบ้านเนี่ย
นาย
ฮะโอ้ยเกียงไก่บ้านหน้างิ้วไปจำได้แล้วถ้าได้ไป500นี่ไปได้เป็นลูกน้องเจ้าเลย
ขันอ้อยเอาปานนี้บ่มีใจบ่ไหววัน องค์ชายอารยันเป็นกระเทยเรียนไว้
เอา
ผู้หญิงดื้อ
แก้ว
เห็นบ่เป็น เออ กระเทยแท้อีหนาเหี่ยวมันเป็นว่าอีเข่าเหนียวเลยก็เอากูมึงใส่ไปเห็นนักดอกไม้เหลืองนี่
เอามึงว่าผู้ใด
วายมึงล่ะ
โอ้ยกาตอดมาข้อมาข้อกันได้ว่าให้คนน่ะ มันก็เป็นตาหน้าอย่างนี้นี่แหม่
เอาไปยัง
โอ้ยตกมาปีนี้ได้หน่อยก็ลากูแต่ว่า
มึงเป็นตาตั้งเนาะ
มันใจร้ายที่มึงคิดว่ามึงเป็นสตรีไอ้บอยก้อนมูดิ
แม่
เสียใจด้วยหนู
เป็นยัง
มึงกินน้ำล้างถ้วย
เอาก็ต้องกินน้ำล้างถ้วย
แต่แอนอรดีกับที่น้ำใต้ศอกกูเด้อ
ข้าของมันเป็นผู้ดีจริงมึงสิเป็นเมียบอยสิริชัยน่ะ
ข้างงำเขาไม่ได้สีข้างเขาสีหีสี
โอ้ หีกับหีเขาเหี่ยวเขาบอกมึงดอกอย่างวะ
หุบปากว่ามันหีเหี่ยวหีมีรักยิ้ม นี่กูสิเว้าให้มึงฟัง ตะกี้ไอ้บอยมากูเด้
ยังว่า
มากูสิล่มสิตายคือว่ามึงสิไปใส่มาใส่สิขามถนนหนทางบ่มีรถแล้วก็อุ้มกูขาม
ปานนั้นติ
เออกูไปนอนหลับอยู่ใส่กระนั่งดมน้ำจูบกูจูบปากกูแล้วจะมาแขวกูลนเหมือน
สมพ่อเขียวมาเหลียวว่า
เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเอาเมียแหมเอาเมียแล้วแล้วกับแอนอรดีผัวกับเมียกูนี่น้ำใจร่วมกันแล้วปานทะเล
ห่วงไง
เข้ม นี่ไอ้บอยตะกี้เราจีว่าเป็นเลย กูหัดให้2 อาทิตย์จังเป็น เออเห็นหีมือแรกไห้แหม
โอ้ยอยากรับไง
หามึงเอ้ยสิบ่ให้กูให้ได้จังไดกูเกิดมาเกือบ40 ปีกูบ่ก็เคยเห็นนี่เนาะ ใครตัวกูเห็นมือแรกกูบ่ยกมือใส่หัวจังสิ
เอาว่าอีหลีว่าอีหลีเห็นหีหรอบอก
เห็นแล้ว
หีผู้ใด
เอากะสิหนีเมียกูนี่
นั่นกูว่าแล้วกับจีพี่บางเราคนฟัง
มึงอย่ามาเอาทรงเดชเอาขายหน้ากูได้จังไดฮะ กูไปได้เสียกับมึงอยู่ไส
เด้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  จีพี่บาเราจีว่ารับผิดชอบจีบา เอาจะมาถ่ายคลิป
เว้าแบบนี้ล่ะกูได้ไล่ออกอ่ะปีกายมาล่ำอยู่วัดจอมศรีกูไล่ตลกออกผู้หนึงก็ย้อนมันเว้าควมนี่ล่ะ
กูไปล่ำประเทศลาวกูกะไล่หัวหน้าออกจังเสียมันมาให้กูจังเสียกูไล่มันออกหนีไปเลยไปไวนี้จากคณะนี้ไป
ว่าโทมึงสิมาไล่กูได้จังไดกูเป็นหัวหน้าแม่
ป้าเขาบอยมาเถียงกูให้กูเป็นลูกน้องแหมกูเป็นลูกน้อง อันบ่มีลูกน้องมึงจะได้เป็นหัวหน้าบ่
เอา
พี่น้องผู้ใดอยู่ไหนบึงขอเสียงเลยจ้า
เอาตา
ขอบคุณ
ภาษาพี่น้องมึงมีซ้ำนี่พี่น้องกูหักหลายแถวอำเภอกุมภาวะนี่กูมาล่ำตั้งแต่อายุ12 ปีกูเด้อกูสิบอกให้
แล้วคนพม่ากูมาล่ำตั้งแต่อายุกู80คุณเด้อ
นี่แฟนคลับกูมาหลายนี่พี่แปมบ่เบิ่งหลายปีแล้วปีนี้ก็มาเบิ่งนี่คันกูห้องสิพี่น้องกูห้องนี่มึงสิแล่นหนีทันบ่
โอ้ยของกูขนาดตู้สิบก็ได้มาห้องน้ำมูได้นี่
มึงอยากได้ยินเสียงพี่น้องกูยังติ
อยากได้ยินแล้ว
พี่น้อง ห้องให้ข่อยในเด้อ พี่น้อง ขอเสียงแฟนคลับบอยสิริชัยแหน่ นั่นนั่น นั่น นั่นมึงเห็นบ่มึงเห็นเสียงแฟนคลับกูบ่ขนาดหลวงปู่นอนแล้วนี่ คันหลวงปู่แล้วบ่นอนนี่เราก็ห้องน้ำมูแล้วนี่
มึงเห็นว่าบาทนี่กูแพ้มึงเลย
แพ้แล้วนั่งที่นี่
ไป
เออ ห้ามปากอัดพักกระตูไว้ให้มันดีกูสิขาของมาอยากตายมั้ยบ่ ไป
เดี๋ยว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  โอ้ยบัก เอ้ยสีว่าเป็นนี่หลี คันเด้าสูงอะไรมันก็เข้าปากคนตัว ยับมามาลมๆนี่เด้ากำไปมันก็ได้
ก็บ่มาอยู่ดากเล่าแล้วหัน
ว่ากูยันกูมันสิถือใส่หำแล้ว
ลงมามันติดตก
โอ้
แล้วก็เอาหยุดแล้วหามึงเลย เอามันคือว่าข้าโป่งวะ
อยากจังเลยไอ้พวกกูปวดขากูลุกกู
ว่าแล้วกับเมียมาละแล่นเข่าแล่นเข่า
โอ้ย กูขาอ่อนเลยมัน
มันว่าขาอ่อนแต่ขาแล้วค่อยอ่อนต่อยๆ
อยากไหลเป็นบ่ อยากไหลเป็นบ่แก้ว จับดากได้ โอ้ยเรียกตนใครหำแน่
โอ้ยอีสับปะเลอหลงวัดเลย เขาสี่ลูกแม่บันข้างบัดนี้ โอ้ยสี่นกความสามัคคีดี
ขาอ่อนขาแล้ว
บัดสีบัดเถลิง องค์ชาย องค์ชายทำแบบนี้ได้จังไง เสียแล้วหม่อมฉันจงรักภักดีหนหน้าสิมาทำกับลูกสาวหม่อมฉัน
ก่อนสิมาว่าให้เราเป็นหยังคือบ่ถามลูกสาวตัวเองก่อนเหรอ
โอ้ยจำเป็นต้องถามไหมคะหม่อมฉันเห็นเต็มสองตาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้องค์ชายจะต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบก็รับผิดชอบแต่มื้อนี้เราบอกพอ เออไหนเราอารมณ์ดีจังว่ากัน เอ๊ะ หมาเนี่ย
เอ้าเห็นว่าเราหยอกเมียเรา
เนี่ยหามึงอย่างมันเป็นเกิดก่อนพ่อใหญ่กูตี
เอา ตีเล็กหน่อยเป็นเป่าตีผู้เฒ่าได้บุญได้
งาม คันสีผู้เฒ่าได้บุญเขาสิมากินมาท่านน้ำกินเทียน
รักนะ
บอก
บายบายรักนะ
สำเร็จแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ